Day. What color day ันไหนวันศุกร์ันศุกร a y What กร l o ัน s ุกร์วันศกรกี์วันศุกร์วันศุวนร์วันศุรนศนวรกันัน อิน number three number three water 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 น้ำน้ำเดี๋ยวเราจะมาสเปลกันนะคะอ่ะจิวเด้นสะเตล l a ที่ a g e น้โอเคไหมคะโอเคค่ะโอเค s o r soil S O I o i l s o คืออะไรคะดินดินอา number two ทรีทรีวอชวอช W A T E R w a t e r อะไรคะน้ำน้าเก่งมากวันนี้ที่เชอร์ฝากไว้ที่บทท้ล